กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ดำเนินโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่นมีทางเลือก มีอาชีพ และมีความสุขตามวิถีพอเพียง เพื่อมุ่งสู่ระบบเกษตรกรรมยั่งยืน จังหวัดพัทลุงมีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยผ่านการพิจารณาคุณสมบัติและคัดเลือกจากคณะทำงานขับเคลื่อน หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด รวม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย ผลการดำเนินงานเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ได้จัดประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน การรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการและถ่ายทอดความรู้การส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ ฟาร์มตัวอย่าง ตามพระราชดำริ ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง มีกิจกรรมดังนี้ การชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และการรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการระยะที่ ห้า โดยนายชวพล อ่อนเรือง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง การชี้แจงรูปแบบการขุดสระน้ำ และแนวทางสนับสนุนการควบคุมการก่อสร้างการขุดสระน้ำโครงการ โดยนายศรีศักดิ์ ธานี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง และหัวข้อแนวทางการส่งเสริมกิจกรรมการเกษตรด้านพัฒนาที่ดิน โดยนางสาวนิภาพร ชูกิจ สถานีพัฒนาที่ดินพัทลุง ด้านพืชโดยนายไพวันชูใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง ด้านประมงโดยนายยงยุทธ ลิ่มพาณิชย์ และด้านปศุสัตว์โดยนายพีรพงศ์ ตีพลอักษร ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมรวม หกสิบแปด ราย และเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดอบรมพัฒนาความรู้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ หลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้เกษตรกรรับทราบหลักคิดแนวทางการพัฒนาการเกษตรและการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติจริงในพื้นที่ หลักสูตรประกอบด้วย หัวข้อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ การปลูกพืช ห้า ระดับและป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง บรรยายโดย นายชวพล อ่อนเรือง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง หัวข้อการปรับพื้นที่การเกษตรตามแบบแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และการคำนวณพื้นที่เก็บน้ำ โดยนายอรรถพร บูเอียด สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง การวางแผนการผลิตด้านการเกษตรในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยนายไพวันชูใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง และการวางแผนการผลิตด้านปศุสัตว์ในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยนายสันติ ชิดชลธาร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพัทลุง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย